thank <sweak> you สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร d ทูยูโรรายการพิเศษต้อนรับมหากรรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร2012โดยผมสุรเดชสันเลริศประพบทำหน้าที่ดำเนินรายการครับเป็นครั้งแรกของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่มาจัดกันในยุโรปตอนออกและยุโรปตอนกลาง มาถึงครั้งนี้ที่โปแลนด์และยูเครนจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพการแข่งขนัขน,ขนฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปตลอดระยะเวลาทั้ง3สัปดาห์แปเมืองแปดสนามดังเล่านักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกศึกยูฟ่ายูโร2 0 <UA for S> 1 2ที่โปแลนด์และยูเครนกำลังจะบังเกิดขึ้นแล้ว เป็นอทีมแห่งยุคพวกเขาจะสามารถคว้าแช้มป์รายการนี้เป็นสมัยที่3ได้หรือไม่เราพูดคุยกับฟิกเตอร์ปอนเนเดลิผู้ทำประตูชัยในสึกยูโรครั้งแรกและเจ้าภาพร่วมอย่างโปแลนด์จะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่กันสุภาพบุรุษและขั้นสุภาพสตรีการจับสลากกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ lines ready time ready ทีมงานพร้อมถึงเวลาของโชว์ครับยินดีต้อนรับสู่หอร์สเซนแ่งชาติในกรุ๊เทียรขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิจับสลากดังกลุ่มสุกยูโร2012รอบสุดท้ายการแสดงของทีมเต้นเวอร์สกี้นักร้องสาวชมาล่าและโอเชียนา ผู้ขับร้องเพลงประจำการแข่งขันอนดีตผู้เล่นที่เคยมาสร้างสีงสันให้กับศึกยูโรมาพร้อมหน้ากันการจับสลากเริ่มต้นเต็มตไปได้วยความตึงเครียด แชมป์ยุโรปและแชมป์โลกอยู่ในกลุ่ม4ร่วมกับรครเอเชียอิตาลีและสาธารณรัฐไอร์แลนด์โดยไอร์แลนด์ขึ้นสู่สนามยูโรีกครั้งนับตั้งแต่ปี1988และกุชเชในกลุ่มบีต่างมองว่ากลุ่มตัวเองเป็นกลุ่มที่หินที่สุดและทแลนด์เยอรมันเดนมาร์กและโปรตุเกสอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มบีเมีอดีแชมป์สามสมัยและทีมกลางอย่างโปรตุเกสขณะที่เจ้าภาพร่วมอย่างยูเครนเจองานหนักเช่นกัน อ๋อยูเครนโชคดีโชคดีไฮจัสชิตดีใจมากยูเครนจับสลากมาอยู่ในสายเดียวกับอังกฤษสวีเดนและแชมป์สองสมัยอย่างฝรั่งเศสกลุ่มเอดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่สูสีกันที่สุดโปแลนด์ขอให้โชคดีเป็นของโปแลนด์โปแลนด์จะพบร่วมกับหนึ่งทีมอยู่ร่วมสายเดียวกันกับรัสเซียกรีซและสาธารณรัฐเช็กทุกทีมมีโอกาสผ่านเข้ารอบพอๆกัน 16ทีมสทีมถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มมีเกมให้แฟนบอลร้องซีกันตั้งแต่รอบแรกและนี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ตื่นเต้นที่สุดอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่สเปนร้างราจากตำแหน่งแชมป์มานานปัจจุบันพวกเขาคือเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกและแชมป์ยุโรป เป็นเข้ารอบยูโร2012รอบสุดท้ายด้วยชัยชนะ8เกมติดต่อกันและยิงได้ทั้งหมด26ประตูดาวิดเวียและบิดเบียกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดการของเป็นแซงหน้าสถิติเดิม44ประตูของราอูลกังซาเลสแต่เข้ามาโชครลายได้รับบาดเจ็บเม่ดือนธันวาคมและตอนนี้กำลังเร่งเรียกความฟิตเพื่อยทำศึกยูโร2012 ในนาดีของการลุกเป็นช่วงเวลาที่ดาวยิงหน้ามาเจอหนุ่มผิท้าวฟานานโดร์จอร์เรนเต้ประตูในเกมที่พบกับอุบลแผ่นได้นอกจากนี้เพื่อนลิมเซ้นยังควรมาต้าก็ยังแบ่งเบาภาระของกองหน้าได้อีกด้วยแต่เขาทำให้คู่แข่งต้องแปว่าหลังจากยิงลึกเส้นทางหกประตูทั้งไปและกลับในรอบคัดเลือก พวกเราชื่อว่านี้คือทีมชาติสเปนชุดที่ดีที่สุดในกรอลติสตรดเราได้ทั้งแชมป์ฟุตบอลโลกและฟุตบอลยุโรปมีสไต์กาเล่นที่สวยงามและทรงประสิทธิภาพตอนนี้ทีมเราเต็มไปด้วยผู้เล่นฝีเท้าเยี่ยมพวกเราอยากจะเล่นด้วยความสนุขให้มากที่สุดและเชื่อว่าจะพบกับความสำเร็จไปอีกหลายปี ยูโร2008ที่นำโดยโค้ชหลุยอารากนเนสคือจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฟุตบอลสเปนพวกเขาได้แชมป์รายการใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบนานกว่า40ปีและได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นสุดยอดของการเล่นฟุตบอลหลังจากนั้นทีนชาตสเปนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆโค้ชคนใหม่บิเซนเตเดอบสเกเข้ามาสารงานต่อจนทีมได้แชมป์ฟุตบอลโลก2 0 1 0ที่ประเทศแอฟริกาใต้ สิ S <S <it> <S ante, ่งสำคัญที่บิเซนเต้ทำในวันแรกที่เข้ามารับงานในทีมชาติก็คือเขาบอกให้เราคงการเล่นแบบเดิมเอาไว้เขาไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักแถมยังดึงผู้เล่นหนุ่มๆอย่างปิเก้บูสเกสและเปโดรเข้ามาอยู่ในทีมและพวกเราไม่ได้สูญเสียแนวทางเดิมในการเล่นไปเลย ผมเข้ามาอยู่ตอนที่ทีมนั้นลงตัวแล้วแต่เราก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากที่ได้แชมป์ยูโรไปตลอดไม่ได้หรอกผมลองเปลี่ยนผู้เล่นอยู่เจ็ถึง8คนที่ผมเชื่อมือตอนนี้ผมคิดว่าพวกเขาทําให้ทีมเราแข็งกว่าเดิมเสอีกนอกจากนี้ทีมชาสเปนชุดเด็กก็ยังไม่น้อยหน้าทีมชุดใหญ่หลังประกาศสักดาคว้าแชมป์ยูโรย21ได้เป็นครั้งแรกในรอบ13ปีพร้อมกับการแจ้งเกิดของสตาร์อีกหลายคน emerging ตอนนี้มีการแข่งขันในทีมหลายตำแหน่งผมสามารถเลือกผู้เล่นกองกลางได้มากถึง9คนเพื่อสำหรับที่ว่างแค่ที่เดียวทุกคนรู้ดีว่าจะต้องเล่นให้ดีที่สุดทุกครั้งเพราะมีเด็กรุ่นใหม่พร้อมรอโอกาสสอดแทรกอยู่เสมอ นอกจากผู้เล่นจะเป็นซูเปอร์ตาร์ในบ้านเกิดของตัวเองแล้วฟุตบอลของเปนยังช่วยสร้างชื่อความเก่งกาจของนักเตะเปนไปยังที่ต่างๆทั่วโลกอกด้วยมันทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นในการไปเล่นในลีกต่างประเทศยกตัวอย่างการเล่นในพรีเมียร์ลีกที่มีการแข่งขันสูงนั่นก็ทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ทีมชาติสเปนชุดนี้กำลังเดินหน้าสร้างประวาสไปเรืยๆไม่เคยมีชาติไหนที่เคยได้แชมป์ยุโลกตามด้วยแชมป์ตบอลโลกและแชมป์ยุโรปอีกสมัยมันคงเป็นอะไรที่สุดยอดมากหากทีมชาติสเปนได้ดับเบิลแชมป์ในยูโรเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์มันคงเป็นเรื่องที่สุดยอดและมีความหมายกับเราอย่างมาก มันเป็นเป้าหมายที่ผมอยากทําให้ได้พเราดีใจกับความสําเร็จของทีมในตอนนี้และต้องการคว้าแชมป์ยุโรปให้ได้อีกสมัยเพราะสเปนชุดนี้มีขุมกําลังที่ยอดเยี่ยมที่สุด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้ทําให้ทีมมีโอกาสป้องกันแชมป์ครั้งนี้ไว้ได้โดยการที่มีผู้เล่นฝีเท้าเยี่ยมและสไตล์การเล่นที่สวยงามทำให้สเปนถูกยอมรับว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เพื่อรักษาความงดงามของเกมฟุตบอลเราไม่ควรเน้นแต่การคว้าชัยชนะแต่เราควรเล่นฟุตบอลด้วยความสวยงามด้วยไม่มีโอกาสที่ไหนที่จะดีอีกแล้วก <This S 1> ว่านในเวลานี้ที่เราจะป้องกันแชมป์ไว้ได้เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลสเปน อย่างไก็ดีแชมป์เก่าจะพบกับกระดูกชิ้นโตและอิตาลีที่อารีนากาดานจากนั้นพวกเขาจะพบกับสาธารณรัฐไอแลนด์และโครเอเชียตามลำดับโดยสเปนจะได้ลงเล่นที่กาดานสทั้ง3เกมสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าวาสลีนเมน ขอนำทุกท่านมาทัวร์เมืองที่ใช้ในการเดินทารครั้งนี้โดยคนท้องถิ่นเราจะเริ่มต้นกันที่เมืองวลกฟสลาฟโดยโทมัสคุสัซตจะเป็นไกด์ให้กับเราครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านเกิดของผมนี่คือวอลกสลาฟในประเทศโปแลนด์หนึ่งในเมืองที่ใช้ในการแขันครั้งนี้ผมโทมัสคุชชัครับเป็นผู้สามะตัอาชีพจุดเริ่มต้นของผมเริ่มต้นกับทีมสล o c วอกสลาฟ l o w i n a m ความฝันของผม <moving> คือการได้เล่นฟุตบอลในต่างประเทศ แต่ผมก็พยายามกลับบ้านที่ผมรักให้บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่เป็นเวลาที่ดีที่จะได้พบกับเพื่อนเก่าโดยเฉพาะลูคัสน้องชายของผมปกติแล้วพวกเราจะมาเจอกันที่ตลาดในจตุรัสเมดิวัลที่นี่เป็นหนึ่งในจตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและจะเป็นที่ที่แฟนบอลที่จะมาชมศึกยูโร2 0 1 2มารวมตัวกัน พวกเราม,ามีความเป็นมิตรผู้คนที่มาเยือนจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในเมืองนี้ okay, นี่คือแม่น้ำโอเดอร์เปรียบดังหัวใจของเมืองนี้ที่นี่มีสะพานข้ามน้ำประมาณ120สะพานจนถูกเรียกว่าเป็นเวนิสแห่งโปแลนด์น้ำพุที่ p ท r g o l a เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดการแสดงในช่วงกลางคืนของที่นี่เป็นันคาด หลังจากที่เมืองได้รับเลือกให้เป็นเมืองที่จัดการแข่งขันเราได้เห็นถนนใหม่การปรับปรุงระบบขนส่งและสนามฟุตบอลระดับโลกในล็อกสลาฟรถผู้คนในเมืองนี้จะได้เห็นการเล่นของนักเตะชื่อดังจาก3เกมในสนามที่นี่หวังมันอย่างยิ่งว่าเด็กๆพวกนี้จะก้าวไปเป็นกำลังสำคัญของโแแลในอนาคต ฟุตบอลมอบอะไรหลายๆอย่างให้กับผมและทุกครั้งที่ผมกลับมาผมชอบแบ่งปันและประสบการณ์ต่างๆให้กับเด็กๆในยูโร2012จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจพวเราดีใจที่ได้เป็นเจ้าภาพและแทบอดใจรอให้ถึงช่วงเวลาสำคัญไม่ไหวแล้ว ช่วงหน้าครับวิกเตอร์พเนเดนิก,นกจะมาเล่าถึงค่ำคืนสุดพิเศษในกรุงปารีสโรเบิร์ตเลวานอฟสกี้ดาวยิงของดอทบุลจะมาพูดถึงโอกาสของโปลแลนด์และพูดคุยกับคริสเตียนเิริกเซนแาวรุร่งรุ่งแรงของเดนมาร์ก At 19 years old, Danish midfielder Christian Eriksen is playing his club. ในวัย19ปีคริสเตียนเอริกเซนกองกลางดาวรุ่งตอนนี้เขาค้าข้นอยู่กับ Ajax ในฮอลแลนด์ฤดูกาล2012จะเป็นเวทีสําคัญให้เขาแสดงศักยภาพออกมาให้โลกเห็นพบได้ประสบการณ์ใหม่และสิ่งสวยงามอยู่ตลอดเวลาบางครั้งยังต้องยิ้แขนตัวเองแล้วถามว่าทําไมตัวเองถึงโชคดีขนาดนี้ที่เริ่มประสบความสํเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนที่เอริกชั่นยังเด็กเขาเป็นคน,นค่อนข้างขี้อายและคุณบอลทาให้เขากล้าสแสดงออกมากขึ้นจากนั้นเขาได้เรียนรู้สิ่งบางๆมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ย้ายมาเล่นอยู่ในกรุงอังสเดามผมไม่ค่ยได้โทรหาคุณแม่มากนักแต่จะโทรหาท่านเมื่ออยากได้สูตรและเคล็ดลับในการทำอาหารและถามเรื่องที่สงสัยอย่างเช่นการหุงข้าวว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ดี นี่คือบ้านเกิดของเขาครับเมืองเมดันฟาร์ธที่จิริคเนเริ่มหัดเล่นฟุตบอลเมื่อตอนอายุสามขวบเท่านั้นจากนั้นเขาลงเล่นกับเด็กที่แก่ของเขาหนึ่งถึงสองปีตอนนั้นคุณพ่อของเขาเป็นคนสอนฟุตบอลให้เขาทั้งย้ายไปเล่นกับทีมเยาวชนของสโมสรในโอเดนเซ่โบคลุบเขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทุกชุนอเมต์ที่พวกเราไปเล่นคริสเตียนจะเป็นคนที่เล่นได้โดดเด่นอยู่เสมอเขาไม่เคยเล่นได้แย่เลยผมเองก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นไม่ดีนั่นทำให้เพื่อนร่วมทีมของผมคนนี้เป็นนักเตะที่พิเศษ ผมมักจะจ่ายบอลให้เพื่อร่วมทีมและบางครั้งก็พยายามพาบอลไปข้างหน้าเองเพราะนี่คือสไตล์เล่นของผมผมเล่นเพื่อทีมไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองและคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าและในวันนี้เอริกเซนได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของเดนมาร์กและสิ่งที่ทำให้เขากล้ามาถึงจุดนี้นั่นก็คือความฟอมตัวและเพื่อร่วมทีม เขาเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และทักษะที่ยอดเยี่ยมผมเชื่อว่าคริสเตียนจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่เขาเคยพูดถึงอนาคตของการค้าแข่งของตัวเองผมเลยบอกเขาในห้องแต่งตัวไปว่าคริสเตียนนายช่วยเก็บตัวเจ๋งๆให้สัก2องใบด้วยนะถ้าได้ได้ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนา the e isnt n บางทีบาร์เ e โลนาอาจจะไม่ใช่ทีมต่อไปสำหรับผมแต่แนนน่อเราทุกคนต่างมีความฝันผมเองก็รู้ว่าตัวเองอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอะไรแบบนั้นเช่นกัน